แกะกล่องรอรีวิวครับเพื่อนๆครับ Adidas ครับ Adidas มาดูกันนะครับ Adidas รุ่นนี้ นี่ รุ่นมหาประชานิยมคนชอบใส่ <laughs> เป็นรุ่นย่อยของรองเท้าที่เป็นมหาประชานิยมคนชอบใส่กันนะครับนักวิ่งทุกคน ผมว่าน่าจะมีไม่แน่ใจนะบางใครยังไม่มีบ้างคู่นี้ดีกว่าต้องถามอย่างนี้แล้วคอมเมนต์บอกกันหน่อยใครยังไม่มีบ้างนะครับ Adidas Adizero Evo SL ใครยังไม่มีบ้างคอมเมนต์บอกที แต่รุ่นนี้ไม่ใช่ Evo SL ธรรมดาครับเป็นรุ่นย่อยที่เขาออกมาต่างหากนะครับนั่นก็คือ Adizero Evo SL ATR ครับเพื่อนๆครับนี่ ATR All Terrain ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นคำนี้นะ All Terrain นะ All Terrain ก็ เป็นรองเท้า ที่ออกแบบมาให้วิ่ง ในภูมิประเทศที่มันหลากหลายหน่อยครับ All Terrain เนี่ยก็อย่างเช่น วิ่งถนน ราดยางธรรมดานะครับแล้วก็วิ่งแบบพวก เข้าไปแบบ light trail แบบ ทางลูกรังนิดหน่อยอย่างเงี้ยมีขึ้นเนินบ้างสลับไปแต่ก็ ตัว หินอะไรมันไม่แหลมไม่คมมากอย่างนี้นะแล้วก็ไม่ชันมากอย่างเงี้ยครับแบบเนินซึมๆนิดๆอะไรเงี้ยนะละ all terrain นะครับ แต่ถ้าเกิด ถ้าจะขึ้นเขาชันๆผมว่าก็อาจจะไม่ไหวมั้ง น่าจะต้องเป็นรองเท้าเทรลอย่างพวกตระกูล Terrex ไปเลยน่าจะดีกว่าเนาะนะอ๋อก่อนอื่นขอบคุณก่อนขอบคุณ โป้ง Run to Paradise นะครับส่งคู่นี้มาให้บอกว่าอยากให้ผมไปวิ่งเทรลเลยส่งมาให้ คงต้องไปแล้วมั้งเนี่ยนะ เพราะตอนนี้ร้านโป้งขาย Adidas แล้วนะครับเพื่อนๆเผื่อหลายคนอาจจะไม่รู้แต่แค่มันไม่ได้อยู่ บนแอปส้มมันไม่มีแต่ที่ร้านโป้งเนี่ยขายแล้วนะครับมี Adidas ขายมี Evo SL ขายหลายสีเลยจริงๆผมก็ บอกน้องเหมือนกันเดี๋ยว ผมขอซื้อ Evo SL สักคู่หนึ่งอยากได้สีใหม่คือเบื่อสีนี้แหละไอเนี้ย สีครีมขาวสีครีมแดงเนี่ย มัน ก็ซื้อมาสักพักแล้วครับก็อยากจะเปลี่ยนสีบ้างอะไรเงี้ย ปรากฏหมด อย่างเร็วเลย ขายดีนะ เอาละครับมา แต่ผมไปเห็นแล้วนะคือตอนนี้มันมี Adizero Evo SL เหมือนเป็นตัวอัปเกรดหน้าผ้าครับ Woven อัปเกรดหน้าผ้าใหม่คือหน้าผ้ามันจะไม่เหมือนรุ่นนี้เนี่ยรุ่นเนี้ย รุ่นแรกเนี่ยครับหน้าผ้าไม่เหมือนกันซึ่งในตัว ATR เนี่ยมันใช้หน้าผ้าแบบใกล้เคียงกันนะเนี่ยตรงนี้หน้าผ้าเนี่ยใกล้เคียงกัน ผ้ามันจะเป็นผ้าใยสังเคราะห์มากกว่านะครับมากกว่าในรุ่น รุ่นไม่จะบอกว่าไม่ใช่รุ่นมันจะบอกเป็นรุ่นแรกก็ไม่ได้นะมันมีรุ่นเดียวเพราะไอ้รุ่นใหม่ที่ออกมามันก็ไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะมันแค่เปลี่ยนหน้าผ้าอัปเกรดหน้าผ้าขึ้นมาเฉยๆแต่มันไม่ได้บอกว่าเป็นรุ่น 1.5 หรือว่ารุ่น 2 อะไรมันไม่ได้บอกนะครับ โอเค ส่วนเจ้าคู่นี้เนี่ยเป็น ATR All Terrain นะครับสิ่งที่มันต่างไปนะครับนั่นก็คือ 1 ก็ถ้าเราสัมผัสเห็นชัดๆนะคือหน้าผ้าเนี่ยมันมีการเปลี่ยนนะครับ มันเป็น water repellent นะครับก็คือน่าจะเป็นการ อัปเกรดหน้าผ้าให้มันกันน้ำได้ในช่วงบริเวณตรงนี้นะมันจะมีเหมือนเป็นตัว ยางที่เสริมเข้ามานะครับ เสริมบริเวณด้านหน้าตรงนี้เข้ามาแบบนี้ยางนะ แล้วก็โอบมาถึงด้านหลังตรงนี้แล้วจับสัมผัสแบบรู้เลยว่า มันคนละเนื้อกันกับบริเวณ upper ส่วนอื่นๆนะครับ ส่วน upper ด้านบนนี้เหมือนเป็นผ้าที่กันน้ำได้อะ ให้นึกถึงผ้าเหมือนผ้าล่มผ้าอะไรที่แบบพอเราหยดน้ำแล้วแต่นี้ไม่ลองนะ มันเป็นลักษณะแบบนั้นคือเหมือนเป็นผ้าที่มันไม่ใช่เป็นตาข่ายแบบนี้อันเนี้ยมันเป็นผ้าตาข่ายโปร่งๆที่ถ้าเกิดเพื่อนๆหยดน้ำเข้าไปมันมีโอกาสที่น้ำมันจะซึมเข้าไปในรองเท้าแล้วก็โดนถุงเท้าเราแต่ว่าถ้าเป็นตัวของ ATR เนี่ยจับดูหน้าผ้าแล้วเนี่ยน่าจะซึมยากครับน้ำมันน่าจะซึมเข้าไปยากนะครับ แล้วก็เชือกเขาก็เป็นแบบใหม่เชือกปกติเป็นไนล่อนธรรมดานี่ก็จะเป็นเหมือนเชือกถักขึ้นมานะครับแบบนี้เชือกถัก ต่างกันนะครับ แล้วก็ ตรง นี้ มี pull tab ด้วย ในรุ่นปกติจะไม่มี นะไม่มีนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะลิ้นรองเท้ามันเป็นแบบบางเหมือนกันนะแต่ว่าไอ้เจ้าคู่นี้มันจะ มีตัวห่วง pull tab ตรงนี้ที่ลิ้นรองเท้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โฟมยังคงใช้ Light Strike Pro เหมือนเดิมนะฮะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ถ้าหงายฝ่าเท้าขึ้นมาก็จะเห็นชัดเลยครับว่า ATR All Terrain เนี่ยก็จะมีดอกยางเพิ่มขึ้นมานะครับ มีดอกยางเพิ่มขึ้นมาด้วยแบบนี้นะ จากปกติมันจะเป็นยางเรียบๆนะจะขึ้นดอกยางนี้มาครับ โอเคทีนี้น้ำหนักบ้างผมว่าน้ำหนักคงขึ้นแหละ จับดูแล้วเนี่ยมันใส่ ตัวเอาโซมาสักขนาดนี้ต้องขึ้นแน่นอนนะครับ285 กรัมในขนาด10 US นะ เพราะจะจำไม่ผิดรุ่นนี้มัน230 ใช่ ถ้าตัวปกติ 232 พอเป็น All Terrain ปุ๊บจะขึ้นมาเป็น 285 กรัมในขนาด10 US ก็ขึ้นมา 50 กรัมได้อยู่นะครับ ก็เป็น 50 กรัมที่ขึ้นมาจากปริมาณของ outsole ที่เพิ่มขึ้นจากหน้าผ้าที่หนาขึ้นนั่นแหละ เละ เละ มันเป็นกระดาษไงมันเลยเละเลยเละเละเต็มเละจริงๆด้วย ฉีกเป็นชิ้นๆแล้วเละอยู่ข้างในรองเท้าครับ เดี๋ยวนะ โอ้ตายละ เละเลย โอเค ยังมีอีกครับ ทำไมยัดมาเยอะจัง เต็มบ้านเลยคราวนี้ โอเคหมดแล้ว ราคาอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ คู่นี้ 6,000 บาทครับ 6,000 บาท สีดำ ดำล้วนนะ ดำล้วนนะครับหมุนตัวให้ดูหนึ่งรอบดำล้วนนะแล้วก็3แถบเป็นสีเงินนะครับเงินสะท้อนแสง เหมือนติด reflect อะแต่ไม่แน่ใจว่า reflect หรือเปล่านะครับ Light Strike Pro ในรองเท้ารุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เทียบกับรุ่นปกติดูซิเอา Evo SL ตัวเดิมมาใส่สิ เป็นยังไง Evo SL นี่ผมซื้อมา3คู่แล้ว สีขาวคู่หนึ่งสีดำคู่หนึ่งแล้วก็ซื้อสีครีมแดงคู่หนึ่งยังไม่รวมของปลอมอีกคู่นึงนะที่ซื้อมา อ๋อ Feeling Foam คือเหมือนก็คล้ายๆกันนะครับ มันคล้ายๆกันเลย Feeling ของตัวโฟม Light Strike Pro ในรุ่น ปกติกับรุ่น ATR ก็คล้ายๆกันนะครับ ไม่ต่างกันมากครับ ไม่ต่างกันนี่ผมก็ไม่ได้ใส่ Evo SL วิ่งนานแล้วนะเนี่ย คิดถึงเหมือนกันนะ เป็นรองเท้าที่ ดีอีกหนึ่งคู่นะครับ โอเคอ่ะประมาณนี้ก่อน เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรต่างจากเดิมเยอะเพื่อนๆครับราคาก็ 6,000 บาทนะครับคู่นี้ก็ถ้าเกิดใครอยากได้รองเท้า Evo SL ไปใส่แบบวิ่งเทรลไปซ้อมเทรลแบบง่ายๆพวกเขาฉลากอะไรแบบเนี้ยที่มันมีทางดินไม่ยากมากผมว่าคู่นี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกได้นะครับเดี๋ยวผมไปทดสอบแล้วจะกลับมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงนะ ทดสอบสนามไหนดีไปเทรลที่ไหนดีเนี่ยตอนนี้รู้สึกมีหลายคู่แล้วนะ มันต้องไปแล้วใช่ไหม ต้องไปสักรอบแล้วกันนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปทดสอบแล้วจะกลับมาเล่าให้ฟัง มันต้องไปแล้วสิ <laughs> เอาละครับนี่ครับ Evo SL ATR ครับเพื่อนๆครับบ๊ายบาย